ตอนนั้นเฮาคือเลี้ยงไว้คือหลายเดือนอยู่ อาหารบ่เป็นตาเนาะอันนี้อาหารค่ะ อืม ป่าตกออนซ่อนดิอุ้ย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  มันคือหมุนขึ้นมากินแท้ ไปเบิ่งเถอะคุณ อุ้ย ถ้าเป็นตาออนซ่อนแท้อุ้ยอุ้ยตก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  ว้าว อืม คือตัวใหญ่แท้ จักตัวเลยนี่พ่อ ฮะ หมื่นปลายหมื่นปลายโตหมื่นโตปลาย ตัวนี้ดิปลานิ่นดิ ฮะ ตัวนี้ปลาอย่างนี้ปลานิ่น บ่ขึ้นมา บ่ผู้ขึ้นคือปลาเข็งคือปลาดุกเนาะ ปลาเข็งปลาดุกมันขึ้น อันนี้มันกินอาหารแบบอยู่จมน้ำอยู่ อุ้ย เศรษฐกิจพอเพียงพ่อใหญ่ไทย